หากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Undecember ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายกว่า สองล้านบาทสำหรับโปรโมชั่นในช่วงนี้นะครับ ราคาขึ้นนะ แนะนำให้สอบถามราคากับพี่จอนชาวไร่ทุกครั้งนะครับ หากช่วงไหนปรับเรทราคาลงนะครับ ผมจะแจ้งผ่านกลุ่มไลน์ให้นะ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เพจไลน์เบอร์โทร สาม ช่องทางนะครับ ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับ สวัสดี สวัสดีครับ ผมเฟิร์นนะครับ จากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้นะเราก็อยู่กันในเกม Undecember อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีบิวมาอัปเดตนะครับ มีชื่อบิวว่าเขี้ยวพิษรุนแรงบวกดอกไม้ไฟพิษนั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ Dogcat นะ ที่ได้นำ ไอ ดี นี้นะครับ มาให้ผมได้รีวิวให้กับผู้ชมได้ดูกันนะครับอ่ะในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไอเทมสวมใส่ส่วนแอกนะครับ แล้วก็ build skill กันไปสำหรับ skill หลักนะครับ ที่เขาใช้ก็คือเขี้ยวพิษรุนแรงนะครับ ระดับ rare skill นี้นะครับมีคุณสมบัติเป็นพิษนะครับ ตีกวาดด้านหน้านะครับสำหรับระดับ rare นะครับได้อะไรบ้าง เพิ่มโอกาสติดพิษนะครับ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ฟันเขี้ยวนะครับ บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายแก่ศัตรูที่ติดพิษนะครับ บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลิงก์ที่เขาลิงก์ไว้นะครับ ก็จะมีแดงสี่ เขียวหนึ่ง ฟ้าหนึ่งนะครับ ลิงก์ rune นั่นนะครับ เอฟเฟกต์วงกว้างระดับ rare นะครับ เพิ่มในส่วนของขอบเขตวงกว้างนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหายนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์สำหรับระดับ rare นะครับ ได้ขอบเขตวงกว้างบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลิงก์ rune ตัวนี้นะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของขอบเขตวงกว้างให้กับ skill เขี้ยวพิษรุนแรงนะครับ ซึ่งเดิมทีตอนแรกเนี้ยมันตีแคบมากๆนะครับ พอเราลิงก์กับเอฟเฟกต์วงกว้างไป มันก็จะตีกว้างขึ้นนั่นเอง ลิงก์ rune ต่อไปนะครับ พลังสร้างนะครับ ระดับ rare ลิงก์ rune ตัวนี้นะครับ จะเพิ่มในส่วนความเสียหายระยะใกล้นะครับ ซึ่ง skill เขี้ยวพิษรุนแรงนะครับ เป็นระยะใกล้นะครับ ก็จะได้ damage จากตรงนี้ด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีเอฟเฟกต์นะครับ เมื่อโจมตีโดนเป้าหมาย มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับเอฟเฟกต์พลังสร้างเป็นเวลา สาม วินะครับ เอฟเฟกต์พลังสร้างก็คือเด้งเลือดนะครับ เข้าใจง่าย ส่วนระดับ rare นะครับ ได้ความเสียหายระยะใกล้บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์พลังสร้างบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลิงก์ rune ต่อไปนะครับ เพิ่มความเสียหายการโจมตีนะครับ ระดับ rare ลิงก์ rune ตัวนี้ครับ ก็จะเพิ่มความเสียหายนะครับ ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งสองบรรทัดนะครับ ลิงก์ rune ต่อไปนะครับ ยึดมั่นนะครับ ระดับ rare นะ ลิงก์ rune ตัวนี้นะครับจะทำให้เกิด critical ไม่ได้นะครับ แต่ว่าจะได้ความเสียหายจู่โจมแทน พูดง่ายเลยคือลิงก์ rune นี้คือปิดคริไป แต่ว่าได้ damage แลกมาแทนนะครับ ลิงก์ rune ต่อไปนะครับ เจาะเกราะพิษนะครับ ระดับ rare เพิ่มพลังเจาะเกราะพิษเป็นหน่วยครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่เป็นเปอร์เซ็นต์ ระดับ rare นะครับ ได้พลังเจาะเกราะพิษบวกหกนะครับ สำหรับลิงก์ rune เชื่อมนะครับ สายสีแดง ซี โอ เอช นะครับ หรือว่า Cat on Hit นั่นเอง เชื่อมมากับ skill นี้นะครับ ดอกไม้ไฟพิษสำหรับดอกไม้ไฟพิษนะครับที่เขาลิงก์ไว้นะครับ ก็จะมีเขียวสอง แดงหนึ่ง ฟ้าสองนะครับสำหรับ skill ดอกไม้ไฟพิษนะครับ มีคุณสมบัติเป็นพิษนะ อย่างที่รู้กันนะครับ skill นี้ข้อดีของมันเลยคือพิษมันไหลแรงมากๆนะครับ ส่วนระดับ rare นะครับจะเพิ่มจำนวน projectile บวกสองนะครับ แล้วก็ความเสียหายต่อเนื่องบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ลิงก์รู้ได้นะครับ ความเสียหายพิษเพิ่มเติมจะได้ในส่วนของความเสียหายพิษที่เป็นหน่วยนะครับ ทั้งสองบรรทัดเลย ลิงก์ rune ต่อไปครับ เพิ่มความเสียหายของคาถานะครับ ระดับ magic link rune ตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มในส่วนของความเสียหายนะครับสำหรับสายคาถานะ ซึ่ง skill นี้มันเป็นสายคาถานะครับ ก็จะได้ damage จากตรงนี้ด้วย link rune ต่อไปนะครับ เจาะเกราะพิษนะครับ เพิ่มพลังเจาะเกราะพิษนะครับเป็นหน่วย แล้วก็เพิ่มความเสียหายพิษที่เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนระดับ magic นะครับ พลังเจาะเกราะพิษบวกสามนั่นเอง link rune ต่อไปนะครับ ความเสียหายต่อเนื่องระดับ magic สำหรับ link rune นี้นะครับจะได้ในส่วนขยายความเสียหายต่อเนื่องนะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์ทำให้พิษไหลแรงขึ้นนั่นเอง ส่วน skill ที่เขาใช้รีด damage เพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือเขตพิษนั่นเอง ระดับ rare นะครับ ในส่วนระดับ rare นะครับได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีขยายความเสียหายต่อเนื่องนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอบเขตวงกว้างบวกหนึ่งร้อยนะครับจำนวนครั้งการใช้สูงสุดบวกหนึ่งอ่ะที่เขาลิงก์ไว้ก็จะมีเจาะเกราะพิษนะครับ แล้วก็ความเสียหายพิษเพิ่มเติม ต่อไปเป็น buff นะครับเขาใช้ buff ฉกฉวยชีวิตนะครับ เอาไว้ดูดเลือดนั่นเอง ลิงก์คู่กับเร่งเวลานะครับ แล้วก็เพิ่มเวลาเอฟเฟกต์ส่วน buff เพิ่ม damage นะครับ ก็คือใช้เสียงคำรามแห่งการยั่วยุนะครับ ก็จะได้ในส่วนของความเสียหายเพิ่มเติมสำหรับลิงก์นะครับ ก็มีร้องตะโกนต่อเนื่อง ร้องตะโกนทรงพลังนะครับ แล้วก็ร้องตะโกนเงียบงัน เป็น link rune ของสายคำรามนะครับ อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ส่วน buff ต่อไปนะครับ ก็เป็นหนึ่ง buff ที่รีด damage นะครับสำหรับสายธาตุเลย นั่นคือสัญลักษณ์ธาตุควบแน่นนะครับ ระดับ rare สำหรับ buff ตัวนี้นะครับ ก็จะเพิ่มความเสียหายธาตุนะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ เยอะมากๆเลยเห็นไหมในส่วนของลิงก์ครับเขาลิงก์ไว้ก็คือลดการใช้ทรัพยากรนะครับ หรือว่าลด mana นั่นเอง และเขาก็ยังมี buff สัญลักษณ์ต้านทานธาตุนะครับ ระดับ magic นะ เอาไว้กันธาตุเพิ่มเติมนั่นแหละ ส่วนแดที่เขาใช้นะครับ ก็จะมีกระโดดโจมตีกับ warp นะครับ ลิงก์เอาไว้ก็คือจำนวนครั้งการใช้กับปลดอาวุธ อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ส่วนหี rune ด้านบนนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ก็จะเป็นเพิ่ม level skill นั่นเอง อ่ะ ต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของไอเทมสวมใส่กันบ้างนะครับสำหรับอาวุธนะครับ เขาเลือกเป็นมีดสั้นนะครับ มือเดียวสองข้าง ซึ่งข้างซ้ายนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ มี option บอสด้วย แล้วก็มีเอกลักษณ์ด้วยนะครับสำหรับมีดนี้นะครับ มีเอกลักษณ์ตรงนี้เลย พลังเกิดสถานะผิดปกติความเสียหายนะครับ บวก สิบสี่ อ่ะ ซึ่งธาตุพิษนะครับ ก็นับอยู่ในสถานะผิดปกติความเสียหายด้วยนะครับ ส่วน option บอสครับ ค่า critical ของสมุนนะครับ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าไม่ตรงสายนะครับ แต่ไม่เป็นไร มาดูในส่วนของ option กันบ้างครับ option แรกครับ tier สิบนะครับ ขยายความเสียหายพิษนะ โอ้ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ อันนี้ ชั้นสองครับ tier เก้า ความเสียหายของการโจมตีและคาถาเป็นหน่วยครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมาก option สามนะครับ tier เจ็ด เวลาต่อเนื่องโทเทม อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ option สี่นะครับ tier เจ็ดไหวพริบก็ยังพอได้ใช้นะครับ option ห้า tier เก้า ความเสียหายของการโจมตีและคาถาครับเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีมาก option สุดท้ายครับ tier หก ว่องไวเปอร์เซ็นต์หกก็ยังถือว่าได้ใช้นะครับ ต่อไปเป็นมีดสั้นข้างขวานะครับ มี option บอสเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์เหมือนกัน ในส่วนเอกลักษณ์ครับพลังเกิดสถานะผิดปกติความเสียหายนะครับบวกสิบสี่ option บอสครับคือค่า critical บวกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้ถือว่าดีนะต่อไปเป็นมีดสั้นข้างขวานะครับอ่ามีเอกลักษณ์เหมือนกันแล้วก็มี option บอสด้วยนะครับสำหรับ option บอสนะครับค่า critical บวกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์รู้สึกว่าจะไม่ได้ใช้นะเพราะว่าเขาปิด cri ไปแล้วนะฮะส่วน option หลักนะครับ tier แปดขยายความเสียหายพิษนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ดีนะดีมากๆเลยนะครับ option สองครับ tier สิบความเร็วอันนี้โคตรดีนะครับผม option สามครับ tier สิบความเสียหายการโจมตีและการหานะครับบวกเป็นหน่วยอันนี้ก็ถือว่าโคตรสุดเหมือนกันนะ option สี่ครับ tier สี่ความเสียหายของการโจมตีและคาถาบวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ถือว่าใช้ได้ครับ option ห้าครับ tier เก้าความเสียหาย critical ของหน้าไม้อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับบรรทัดสุดท้ายครับ tier เก้าขยายความเสียหายต่อเนื่องนะครับโอ้ข้างนี้ option ค่อนข้างโหดมากๆนะครับสำหรับโดยรวมนะอาวุธเนี่ยผมถือว่า option นี้ค่อนข้างดีเลยนะครับอ่ะต่อไปในส่วนของหมวกครับเขาเลือกเป็นหมวกสีส้มนะครับมงกุฎแห่งการปฏิรูปนะครับเป็นหมวกสาย Strength Int สำหรับหมวกนี้นะครับมีเอกลักษณ์นะครับพลังต้านทาน Chaos นะครับส่วน option ก็จะมีค่าป้องกันอุปกรณ์ที่เป็นหน่วยนะครับกับเกราะที่เป็นหน่วยแล้วก็มีความเสียหายธาตุนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีพละกำลังไหวพริบอ่าบวก status นิดหน่อยนะครับแล้วก็พลังชีวิตเป็นหน่วยนิดหน่อยบรรทัดสุดท้ายครับเจาะเกราะธาตุบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์และหลักหมวกนี้นะครับที่มันดีนะคือความเสียหายธาตุที่เป็นเปอร์เซ็นต์กับเจาะเกราะธาตุที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับต่อไปในส่วนของเกาะไหล่นะครับเขาเลือกเป็นเกาะไหล่ Dex Int นะครับเกาะไหล่นะครับมีเอกลักษณ์ตรงนี้เลยความเสียหายวงกว้างนะครับบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่ง skill เขี้ยวพิษรุนแรงนะครับก็คือสายวงกว้างนะครับก็จะได้ damage จากตรงนี้ด้วยสำหรับ option แรกครับ tier เจ็ดพลังชีวิตนะครับถือว่าดี option ที่สองครับ tier สี่อัตราหลบหลีกเลือดออกอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ option สามครับ tier ห้าค่าแม่นยำก็ถือว่าพอใช้ได้ option สี่ครับ tier สิบความเสียหายพิษนะครับอันนี้ดีโคตรๆนะครับ option ห้า tier เก้าพลังต้านทานไอเย็นถือว่าใช้ได้ครับ option ที่หกครับ tier หกพลังต้านทานธาตุสายฟ้าครับก็ถือว่าดีโดยรวมนะครับเกาะไหล่นี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะโดยเฉพาะ tier สิบนะครับความเสียหายพิษตรงนี้เลยต่อไปมาดูในส่วนของเสื้อนะครับเป็นเสื้อสาย Strength นะมี option บอสติดมาด้วยครับ option บอสนะครับค่าป้องกันของหน้าไม้อันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับส่วน option แรกครับ tier สิบ level rune skill ความเสียหายการโจมตีบวกสามนะครับอันนี้ถือว่าดีโคตรๆอยู่แล้วนะ option สองครับ tier แปดค่าพลังป้องกันอุปกรณ์นะครับบวกเป็นหน่วยนี่ก็ถือว่าดีนะครับ option สามครับ tier ห้าพลังชีวิตเป็นเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้ถือว่าดีเลย option ที่สี่ครับ tier เจ็ดพลังต้านทาน Chaos ครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ option ที่ห้าครับ tier สามเด้งเลือดนะครับก็ถือว่าดี option สุดท้ายนะครับ tier สี่นะครับเด้ง mana ก็ถือว่าใช้ได้นะครับต่อไปเป็นถุงมือนะครับเขาเรียกเป็นถุงมือส้มนะครับแรงจับของโอเทมิสนะครับถุงมือนี้นะครับเป็นสาย Dex Int นะจะมีเอกลักษณ์ติดมาครับนั่นคือลดการใช้ mana สองเปอร์เซ็นต์นะครับ option นะครับมีค่าหลบหลีกกับเกราะนะครับที่เป็นหน่วยนะส่วน option ต่อไปนะครับก็มีความเสียหายพิษที่เป็นหน่วยครับแล้วก็มีความในการโจมตีความเร็วในการไล่แล้วก็พลังต้านทานพิษครับและสุดท้ายครับความเสียหายติดพิษนะครับบวก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะมาดีตรงมาสุดท้ายเนี่ยดีมากๆเลยครับอ่ะสำหรับถุงมือนี้นะครับก็จะมีความเสียหายพิษกับความเสียหายพิษที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยต่อไปมาดูในส่วนของรองเท้ากันบ้างครับรองเท้าเขาเลือกเป็นสาย Strength Dex นะครับรองเท้านี้นะครับมีเอกลักษณ์ด้วยนะครับความเร็วฟื้นฟู cooldown rune skill เคลื่อนย้ายบวก แปดเปอร์เซ็นต์ และมี option บอสมาด้วยครับ การใช้ mana ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า อันนี้ที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าผมเคยเจอในร้านค้านะครับ มีคนขายอยู่ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ option แรกครับ tier เก้า ความเร็วการเคลื่อนที่ครับ ถือว่าดีมากครับ option สอง tier สี่ พลังชีวิตถือว่าดีครับ option สาม tier เจ็ดครับ ในส่วนของไหวพริบก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ option สี่ครับ tier หก เอฟเฟกต์ rune skill อัปเกรดการโจมตีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ถือว่าดีมากนะ option ที่ห้าครับ tier สี่ การสร้างพลังชีวิตครับ หรือว่าเด้งเลือดถือว่าดีครับ option สุดท้ายครับ tier หก พลังต้านทานเย็นครับ ถือว่าดี โดยรวมนะครับรองเท้านี่ถือว่าสวยมากเลยนะ ต่อไปมาดูในส่วนของสร้อยนะครับ เป็นสร้อยเอกลักษณ์ความเสียหายธาตุนะครับ option แรกนะครับ tier เจ็ด ความเสียหายธาตุนะครับ อันนี้ดีเลย option สองครับ tier แปด mana ถือว่าใช้ได้ครับ option สามครับ tier แปด พลังชีวิตก็ถือว่าดีครับ option สี่ครับ tier เจ็ด ความเร็วฟื้นฟู cooldown rune skill บวกห้านะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ option ที่ห้าครับ tier หก พลังต้านทานเย็นครับ ถือว่าดี option สุดท้ายครับ tier หก พลังต้านทาน chaos ครับ ถือว่าดีนะครับอ่ะโดยรวมก็สร้อยก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะต่อไปในส่วนเข็มขัดนะครับเขาเลือกเป็นเข็มขัดพละกำลังนะครับ option แรกครับ tier แปด พลังชีวิตเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ดีมากครับ option สอง tier ห้า อัตราปลีกไฟช็อต อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ครับ option สามครับ tier สิบ พลังชีวิตเป็นหน่วยครับ อันนี้ดีมากครับ option สี่ครับ ค่าสถานะ อันนี้ก็ถือว่าโคตรดีครับ option ที่ห้า tier ห้า เอฟเฟกต์น้ำยาพลังชีวิตบวก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าดีมากครับ option สุดท้ายครับ tier สี่ พลังต้านทานเปลวเพลิงครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ โดยรวมนะครับเข็มขัดผมว่าสวยแล้วนะอ่ะต่อไปในส่วนของแหวนกันบ้างครับ เป็นเอกลักษณ์ความเสียหายธาตุนะครับ option แรกครับที่หกความเร็วในการร่ายอันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ option สองนะครับ tier แปดความเสียหายธาตุครับ อันนี้ถือว่าดีมาก option ที่สามครับ tier สี่ความเร็วในการฟื้นฟูเกราะ อันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ option ที่สี่ tier หกค่าสถานะก็ถือว่าใช้ได้ครับ option ที่ห้า tier แปดนะครับค่า critical เราปิดคีย์ไปแล้วครับไม่ได้ใช้นะ option สุดท้ายครับ tier ห้าพละกำลังนะครับ อันนี้ถือว่าดี ส่วนแหวนที่วนนะครับก็คือเอกลักษณ์ความเสียหายธาตุนะครับเหมือนเดิมนะ option แรกครับ tier แปดความเสียหายธาตุครับสวยมาก option สอง tier สามครับความเร็วในการโจมตีครับถือว่าพอใช้ได้ option สามครับ tier หก mana ครับก็ถือว่าพอใช้ได้ option สี่ครับ tier สิบพลังต้านทานเย็นครับถือว่าดีมาก option ที่ห้านะครับ tier สี่นะครับการสร้างพลังชีวิตหรือว่าเด้งเลือดครับถือว่าพอใช้ได้ option สุดท้ายครับ tier หกพลังต้านทานเปลวเพลิงนะครับโดยรวมนะครับสำหรับแหวนนะครับยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับต่อไปมาดูในส่วนของยันกันบ้างครับก็มีพรคัสโทนะครับพลังต้านทานธาตุบวกสิบนะครับต้านทานธาตุพิษบวกสี่สิบแล้วก็มีพรเวสเปอร์นะครับความเสียหายพิษบวกหกสิบ แล้วก็มีพรมิสลตินะครับพลังต้านทานธาตุเย็นบวกสี่สิบนะครับในส่วนของ DPS นะครับเดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูใหม่นะครับความเสียหายการโจมตีนะครับอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสองถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบสองนะครับความเสียหายพิษอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสองร้อยสี่สิบแปดนะครับความเร็วในการโจมตีนะครับอยู่ที่ สองจุดหกศูนย์ นะครับก็ถือว่าเร็วอยู่นะส่วนค่าแม่นยำครับอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด กับ แปดสิบเจ็ดจุดสอง ครับไม่น่าห่วงอะไรส่วนเจาะกรอบพิษนะครับอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับป้องกันนะครับแล้วก็ต้านทานธาตุนะครับค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะเพราะว่ามีต้านทานธาตุน้ำแข็งนะครับที่ตันธาตุเดียวนะสำหรับอวตารที่เขาเลือกใช้นะครับนั่นคือของโบไลอันนะครับ skill ติดตัวอวตารนะครับก็เพิ่มความเสียหายนะครับบวก เก้าสิบหกเปอ เปอร์เซ็นต์ ส่วน Active Skill นะครับก็คือความเสียหายกายภาพที่เปอร์เซ็นต์ครับเพื่อเฉยค่าประกันของศัตรูนะครับแล้วก็ความเสียหายกายภาพที่เป็นหน่วยนะครับอันนี้ผมคิดว่าอวตารเขาน่าจะลืมเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันมีอวตารสายพิษด้วยนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมา test ดี พี เอส นะครับกับหุ่นฟางสามตัวแล้วกันเนาะ ในส่วนของเลเวลนะครับผมเซตไว้ที่เก้าสิบเอ็ดแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย สำหรับ ดี พี เอส นะครับมีขาดช่วงไปประมาณวินิดๆนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมลืมกดยานะครับ อ่าสำหรับ ดี พี เอส นะครับเขี้ยวพิษรุนแรงนะครับอยู่ที่สองร้อยสิบสามล้านนะครับส่วนดอกไม้ไฟพิษนะครับอยู่ที่ยี่สิบสองล้านนะครับ ความเสียหายต่อวินาทีนะครับของเขี้ยวพิษรุนแรงอยู่ที่สามล้านห้า ส่วนดอกไม้ไฟพิษนะครับอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการอัพค่า status แล้วก็ zodiac กันนะครับ สำหรับค่า status นะครับที่เขาอัพนะครับครับให้มันเฉลี่ยสองร้อยทุกค่าสถานะนะเพราะว่าเขาเล่นดาวหนอนมาแล้วนั่นเองตรงเนี้ยไม่ได้มีลายตายตัวนะครับเพราะว่าชุดที่เขาใส่ก็ผสมด้วยนะครับก็ประมาณนี้ อ่ะต่อไปมาดูในส่วนของกลุ่มดาวครับกลุ่มดาวที่หนึ่ง กลุ่มดาวที่หนึ่งนะครับเขาเลือกเป็น F สี่ นะครับสตาร์ทที่ความเสียหายนะครับผมแนะนำว่ามาด้านล่างก่อนครับเอาความเร็วนะ แล้วก็มาสุดที่ความเสียหายนะครับหากพอยเหลือนะครับก็วนด้านบนนะครับต่อไปกลุ่มดาวที่สองครับ กลุ่มดาวที่สองเขาเลือกเป็นป่านะครับเริ่มที่ความเสียหายนะครับลากที่ความเสียหายธาตุ มาทางด้านนี้ก่อนครับเอาความเสียหายนะอ่ะส่วน point เหลือนะครับก็เอาความเสียหายบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปกลุ่มดาวที่สามครับ กลุ่มดาวที่สามนะครับเขาเลือกเป็นยูนอนะครับเริ่มจากทางด้านซ้ายครับเมื่อใช้น้ำยามานานะครับฟื้นฟูมานาทันทีบวกสิบห้านะครับลากมาทางด้านขวาครับเอฟเฟกต์น้ำยามานาบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ามานาเขาไม่ค่อยพอใช้นะครับต่อไปกลุ่มดาวที่สี่ครับ กลุ่มดาวที่สี่เขาเลือกเป็นฟรีเล่นะครับสตาร์ทที่ความเสียหายครับลากมาทางความเร็วก่อนนะ แล้วก็มาจบตรงนี้ครับความเสียหายเสร็จแล้วมาเส้นล่างครับเอาขอบเขตวงกว้างแล้วก็จบที่ความเสียหายส่วน point เหลือนะครับก็เอาความเสียหายระยะใกล้เพิ่มเติมก็ได้นะครับต่อไปดาวที่ห้านะครับ ดาวที่ห้านะครับเขาเลือกเป็นน้ำค้างแข็งนะครับสตาร์ที่สถานะผิดปกติความเสียหายนะครับลากมาทางด้านบนครับแล้วก็ลงเส้นล่างก่อนนะครับมาเอาความเสียหายติดพิษบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยไปเส้นบนนะครับพลังเกิดติดพิษบวกสี่ความเสียหายแก่ศัตรูที่ติดพิษบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปดาวที่หกนะครับมีสองจุดนะจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งนะครับเขาเลือกเป็นเนเบล่านะครับเริ่มที่ความเสียหายครับแล้วก็มาแถวกลางเลยเอาความเร็วนะครับสุดที่ความเร็ว สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปดาวที่หกจุดที่สองครับ จุดที่สองเขาเลือกเป็นลมหายใจนะครับ สตาร์ทที่ความเสียหายธาตุ ลากลงเส้นล่างครับ เอาความเสียหายพิษ แล้วก็มาจบที่เจาะเกาะพิษนะครับ ต่อไปกลุ่มดาวที่เจ็ดนะครับ มีสองจุดนะครับ เอาจุดแรกก่อน จุดแรกเขาเลือกเป็นกลิ่นหอมนะครับ สตาร์ทจากทางด้านซ้ายนะครับ ความเสียหายที่เป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับผมแนะนำให้เอาด้านบนก่อนนะ เอาความเสียหายวงกว้างนะครับ แล้วก็ขอบเขตวงกว้างก่อน skill ได้ตีวงกว้างนะครับ แล้วค่อยมาเส้นล่างครับ เอาความเสียหาย แล้วก็ความเร็วนะครับ แล้วก็มาจบที่ความเสียหายนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ดาวที่เจ็ดจุดที่สองนะครับ จุดที่สองนะครับเขาเลือกเป็นดาวหนอนแมลงนะครับ ดาวนี้นะครับเป็นดาวค่า status ที่ขั้นต่ำสองร้อย สองสายขึ้นไปนะครับ หรือทั้งสามสายเลยก็ได้ อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะเน้นไปทางไหนก่อนนะครับ อ่ะ ต่อไปดาวที่แปดนะครับ มีสองจุดแถวจุดแรกก่อน จุดแรกที่เขาเลือกนะครับ เลือกเป็นไลอาเริ่มจากทางด้านซ้ายสุดนะครับ เมื่อติดตั้งอาวุธคู่ความเสียหายบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาวุธที่เขาใช้นะครับเป็นมีดมือเดียวสองข้างนะครับ ก็เท่ากับเป็นอาวุธคู่นะไล่มาด้านล่างครับ เอาความเสียหายท่าก่อนนะครับ แล้วก็เอาความเร็ว มาจบที่เมื่อตั้งอาวุธคู่ความเสียหายบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสร็จแล้วครับมาทางขวาครับ เมื่อติดตั้งอาวุธคู่ความเสียหายบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกสอง point ที่เหลือครับ เอาไหนก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ ดาวที่แปดจุดที่สองครับ จุดที่สองเขาเลือกเป็นนักล่าครับ สตาร์ทที่ความเสียหายครับ ลากขึ้นบนมาครับ เอาลดการใช้ mana ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปดาวพิเศษนะครับ ดาวพิเศษจุดแรกนะครับ เขาเลือกเป็นร่มเงานะครับ สตาร์ทที่ความเสียหายธาตุ มาทางซ้ายก่อนครับ เอาขอบเขตนะครับ แล้วก็มาสุดที่ขยายความเสียหายวงกว้าง หกเปอร์เซ็นต์ ครับ สอง point สุดท้ายครับ เอาเอฟเฟกต์คอกงามด้านขวานะครับ อ่ะ ต่อไปดาวพิเศษจุดที่สองครับ จุดที่สองนะครับ ก็คือปรารถนานะครับ สตาร์ทที่ความเสียหายที่เป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ลากทางด้านซ้ายครับ เอาพลังเร่งความเร็วนะ แล้วก็มาสุดที่ขยายความเสียหายจู่โจมนะครับ สอง point สุดท้ายครับ มาทางด้านขวาครับ เลือกเป็นเกิด critical ไม่ได้ ขยายความเสียหายจู่โจมนะครับ หรือว่าดาวปิดครีนั่นเอง ต่อไปดาวพิเศษจุดที่สามครับ จุดที่สามเขาเลือกเป็นลำธารนะครับ สตาร์ทที่ความเสียหายธาตุนะครับ อ่ะสำหรับผมถ้าผมแนะนำครับ เอาเส้นบนก่อนครับ มาสุดตรงนี้เลย เมื่อติดตั้งมีดสั้น ขยายความเสียหายธาตุ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อความเร็วของอาวุธ ศูนย์จุดสาม นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ค่อยลากมาเส้นล่างครับ จำนวนการทับซ้อนสูงสุดของการติดพิษบวก ห้า นั่นเอง ระดับ dungeon ที่ผมจะ test นะครับ ขอเป็น tier แปดแล้วครับ ระดับสีทองนะ ก็มีสองนิดหน่อยนะครับ option คิดว่าน่าจะพอลงไหวนะครับ ส่วนเสานะครับ เลเวล สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเลเวล Chaos อีก สิบเจ็ด นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ไป เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Build Skill เขี้ยวพิษรุนแรงบวกดอกไม้ไฟพิษเวอร์ชันอัปเกรดนะครับก็หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บจ้า